สวพ.อุบลช่วยประชาชน
ครับ ตอนนี้เราจะคุยกับคุณกฤษกรศิลารักษ์นะครับ
ค่ะ เป็นประเด็น
เป็นผู้ที่เป็นประเด็นเรื่องของแก่งสะพือนะครับ ตั้งแต่ น่าจะเป็นสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่านะฮะที่เราคุยกันเรื่องแก่งสะพือว่าน้ำในแก่งสะพือลดแล้วก็ทำให้มีสาหร่าย
ค่ะ
คุณกฤษกรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสถานการณ์น้ำแม่น้ำมูลเป็นยังไงบ้างฮะเห็นชาวบ้านเขาส่งข้อความมาให้ดูแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูด้วยนะครับว่าที่แก่งสะพือเนี่ยมันมีสาหร่ายขึ้นมาทำให้น้ำไม่น่าเล่นทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวแก่งสะพือเนี่ยไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือสภาพตอนนี้ก็คือมันมีตะไคร้
ครับ
ซึ่งเกิดจากการ ตกตะกอนของน้ำนิ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จับเต็มตัวแก่งไปหมด
อืม
เราถ้าในช่วงที่
ครับ
แดดร้อนๆแดดแรงๆก็จะส่งกลิ่นเหม็น
ฮะ
แถวนั้น
อืม
ครับส่งกลิ่นเหม็นด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้
ในช่วงที่แดดแรงก็จะมีกลิ่นบ้างครับช่วงนี้
อืม
อืม
ฮะ
ถ้าไม่มีแดดไม่มีกลิ่นเลยเหรอคะ เออแปลกเนาะ
ช่วงไม่มีแดดกลิ่นก็จะแบบไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีแบบ
อืม
อบอ้าวนิดหน่อยบริเวณที่ริมๆแถวๆแก่งสะพือครับ
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าการท่องเที่ยวแก่งสะพือช่วงนี้ก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ใช่ไหมคุณกฤษกรครับ
เท่าที่ผมติดตามดูสภาพ แก่งสะพือก็จะค่อนข้างที่จะ ลดลงอย่างมากในด้านของนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
เพราะว่า อีกอันหนึ่งก็คือไอ้ตัวสภาพของแก่งที่มันปริ่มๆเกือบมิดน้ำก็ทำให้ไม่ให้คนไม่มาเที่ยวและอันที่สองก็คือว่าสภาพที่มันค่อนข้างสกปรกอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้คนมาเที่ยวน้อยลงมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
คุณกฤษกรคะ สภาพแบบนี้มันเป็นมานานหรือยังคะ
เท่าที่ผมติดตามมาประมาณ 3-4 ปีมานี่จะเห็นภาพนี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม ฮะเป็นทุกปี30ปีย้อนหลังนี่คือเป็นทุกปีใช่ไหมครับ
อืม
ในช่วงแล้งจะเป็นอย่างนั้นครับ
ฮะ
ช่วงแล้ง
ใช่ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ใช่ครับเท่าที่ผมติดตามมาดู
ฮะ
อืม
วิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอะครับ
น้ำไม่ไหลครับ
น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหล
คือโดยสภาพของแม่น้ำมูลบริเวณแก่งหินนี่มันก็จะมีพวกเรียกว่า ตะไคร่น้ำ
ค่ะ
เดิมตะไคร่น้ำเหล่านี้ก็จะเป็นพวกอาหารปลาจำพวกปลาบึกก็จะกินอาหารพวกตะไคร่น้ำนี่แหละครับเป็นอาหารแล้วก็ตะไคร่อีกประเภทหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าเถา
ครับ ฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็ชาวบ้านคนก็เอามาทำปรุงอาหารได้แต่ตะไคร่น้ำและเถาเหล่านี้เนื่องจากว่า
อืม
มันไม่มีการชะล้างตามระบบวงจรน้ำไหลปกติ
ครับ
มันเลยทำให้เกิดการตกค้างและเน่าสะสม
ฮะ
ค่ะ
เน่าสะสมก็เกิดเป็น นี่แหละครับเป็นคราบตะไคร่น้ำที่เป็นตัว เขียวแล้วก็กินไม่ได้คือมันแปลงสาย
ครับ
อืม
พันธุ์
ครับพูด
อันนี้เกิดจากน้ำนิ่ง
ฮะพูดง่ายๆก็คือน้ำมันไม่ไหลตามระบบธรรมชาติของมันใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับ
ครับก็คือน้ำมันนิ่งมันก็เลยทำให้เกิดแบบนี้ฮะแล้วทางเราคิดว่าจะมีการแก้ปัญหายังไงครับพี่กฤษกรครับ
ที่มันไม่ไหลเนี่ย
ตราบใดที่เขื่อน
ฮะ
ค่ะ
ไม่เปิดปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นทุกปี
ก็
แก้ได้ก็คือต้องเปิดประตูเขื่อนเพื่อที่จะให้น้ำไหลแล้วให้กระบวนการทางธรรมชาติมันบำบัดตัวเอง
อืม อื
ครับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเขื่อนเนี่ยเขารู้สาเหตุเขารู้ปัญหานี้ไหมฮะ
ม
ถ้าเขาก็รู้นะครับแต่
ครับ
มันสวนทางกับแนวนโยบายการบริหารจัดการเพราะเนื่องจากว่าเขาจะต้องสต็
บริหารจัดการน้
อืม
อกน้ำไว้
ำค่ะ
เพื่อที่จะไว้ใช้ในช่วงความต้องการไฟสูงสุดซึ่งจะตกอยู่ประมาณเดือนมีนากับเมษาซึ่งช่วงนี้แหละบังเอิญว่าเป็นช่วงฤดูร้อนแล้วก็ทำให้เกิด
อืม ฮะ ครับ อืม
น้ำเน่าเสียมันก็เลยสวนทางกัน
อืม
อันนั้นก็คือเขาเลือกได้ทางเดียวถ้าจะปั่นไฟก็ต้องยอมให้แก่งสะพือเน่าตายไป
ครับผม
ถ้าจะรักษาแก่งสะพือก็ต้อง
อืม
อืม
ตัดเรื่องไฟฟ้าทิ้งก็ต้อง
อืม
เดี๋ยว
ครับ
เลือกทางใดทาง
นะคะ
อืม
หนึ่งครับ
ค่ะคุณกฤษกรคะ
อืมฮะ
ครับผม
อันนี้มันกระทบเฉพาะแก่งสะพือเหรอคะมันที่อื่นมีปัญหาแบบนี้ไหม
อืม แล้วใต้แก่งสะพือลงไปอะฮะจนถึงปากมูลนะครับ
มันก็จะเป็นเรียกว่าสะสมไปเรื่อยๆเพราะเนื่องจากว่าน้ำที่เน่านี่มันก็จะไหลตาม ของวงจรของน้ำที่ไหลเอื่อยๆแต่ตัวที่มันฟ้องจัดก็จะเป็นแก่งสะพือ
ครับ อืม
ชัดเจนมากที่สุดด้านล่างก็จะได้รับผลกระทบลดลง
ค่ะ อื
ครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ม
ฮะ
แต่มากสุดคือแก่งสะพือ
ครับ
อืมค่ะ
เอ๊ะยังมัน
แนวทางก็คือสาเหตุก็คือน้ำมันไม่ไหลนะคะเนื่องจากมีการปิดเขื่อน
มันไม่ไหลตามธรรมชาติ ครับ
ปิดประตูระบายน้ำของเขื่อนปากมูลใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อ๋อค่ะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาเปิดปิดยังไงคุณกฤษกรพอมีข้อมูลไหมคะเขื่อนปากมูลเนี่ยค่ะประตูเนี่ย
ครับ ครับ อืม
โดยปกติจะเปิดปีละ4 เดือนแล้วก็ปิดปีละ8 เดือนแต่
ปิด8
ที่ผ่านมาการเปิดมีปัญหามากเพราะว่าเขาจะไปเปิดในช่วงวันที่12
อืม
สิงหาช่วงกลางเดือนสิงหา
ค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงน้ำหลากแล้ว
ครับ
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะว่าที่สำคัญคือว่าช่วงนั้นคุณไม่เปิดไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่เปิดน้ำท่วมเมืองอุบลอยู่แล้วดังนั้นการเปิดในช่วงนั้น
ค่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไปตามเงื่อนไข
ฮะ
พูดง่ายๆคือว่าเขาไม่ได้เปิดตามวงจรที่ควรจะเป็น
อืม ครับ4 เดือนที่เปิดในช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนนะฮะ
ตามปกติข้อตกลงกันก็คือจะต้องเปิดเดือนปลายเดือนเมษาถึงต้นพฤษภาแล้วก็นับไปอีก 4 เดือนแต่เขาไปเปิดเอากลางสิง
ค่ะ อืม
อืมอืมอ๋อ
หาซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหามากทำให้ระบบนิเวศมันพัง
ครับครับก็คือช่วงนี้แหละใช่ไหมฮะตามที่กำหนดนะฮะก็คือใกล้ๆจะถึงเนี่ยฮะเมษาเนี่ยฮะ
อืม เมษา ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้คือกรมชลประทานใช่ไหมคะที่ดูแลเรื่องนี้
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตกฟผนะฮะ
อ๋อเป็นกฟผนะคะ
ใช่ครับกฟผครับ
ครับ
อืมค่ะ
ในกรณีมีสาหร่ายมี มีน้ำที่ไม่ค่อยสะอาดในมุมมองของคุณกฤษกรเองนี่คิดว่าต้องแก้ปัญหายังไงฮะ มุมมองส่วนตัวเลยฮะ
โดยส่วนตัวผมคิดว่าต้องทำให้น้ำมันไหลเพราะไม่เช่นนั้นแล้วไอ้ตะไคร้เหล่านี้นี่มันจะมีปัญหามากขึ้นก็คือมันจะไปตกตะกอนอุด โพรงรูของแก่งแล้วจะทำให้รูแล้วที่อยู่ตามแก่งใต้น้ำอุดตันซึ่งตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าโพรงรูเหล่านี้ก็คือที่อยู่ของปลาในแม่น้
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ำดังนั้นก็คือต้องทำให้มันไหลไม่งั้น โพรงหินที่อยู่ใต้น้ำจะอุดตันหมดแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วมันก็จะสะสมแล้วก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเน่า
ฮะ
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่ลำตะคองเมื่อ30 ปีก่อนที่เป็นสาหร่ายสีเขียวแล้วก็เป็นพิษมากอันนี้น่ากลัวถาไม่รีบจัดการก็จะมีปัญหานี้
ค้รับ ฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คุณ
ในส่วนของคนที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะคุณกฤษกรคะชาวบ้านหรือว่าทางด้านของภาครัฐอย่างเทศบาลหรือว่าคนที่อยู่แถวๆนั้นนะคะที่เป็นหน่วยงานภาครัฐเนี่ยค่ะ มีการดูแลหรือว่าหาแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ผมเห็นความพยายามของเทศบาลเมืองพิบูลอยู่ครับใน
ครับ
ค่ะ
ช่วงฤดูแล้งยิ่งเฉพาะช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์ทางเทศบาลก็จะ จัดเทศกาลขัดแก่ง ก็คือว่าแก่งมันดำมากมันมีตะไคร้มีคราบ
อืม ค่ะ
ขัดแก่ง
ขัดแก่ง
เลนขี้โคลนจับและเทศบาลต้องอนุมัติงบประมาณมหาศาลในการที่จะระดมคนจำนวนมากในการที่ทำความสะอาด
อื
แก่ง
ครับ
ม
แต่เขาก็ทำได้แค่ช่วง สั้นๆในการรองรับการท่องเที่ยวช่วงเดือน
ค่ะ เมษา
กลางเดือนเมษาช่วงสงกรานต์ซึ่งก็
อืม
ครับ
ไม่ได้ช่วยไปมากแต่ก็ยังดีพอแก้หน้าว่าแก่งสะพือ
ค่ะ ยังเที่ยวได้อยู่
คนมาเที่ยวสงกรานต์ก็พอเล่นน้ำได้นะทำได้เท่านั้นแต่เห็นความพยายามของเทศบาลอยู่
ค่ะ อืม
ครับผมฮะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นการแก้ปัญหาเนี่ยต้อง
ไม่ หน่วยงานอื่นที่ผมยังไม่เห็นนะเห็นแต่เทศบาลที่มีความตั้งใจอยู่
อ๋อ ฮะเทศบาลมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาอยู่นะฮะ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ครับผม สุดท้ายพี่กิจกรอยากจะฝากอะไรถึงใครไหมฮะเกี่ยวกับประเด็นปัญหาเนี่ยฮะ
ผมคิดว่าทาง ผู้บริหารเขื่อนปากมูลอาจจะต้องทบทวนนโยบายการบริหารใหม่เพราะไม่เช่นนั้นนี่มันกระทบกับคนมหาศาลซึ่งรายได้การจากการท่องเที่ยวนี่เป็นรายได้ที่เรียกว่า จำนวนมาก และแก่งสะพือก็เป็นแก่งที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของเมืองอุบลนะก็ควรที่จะ ให้ระบบธรรมชาตินี่มันกลับคืนมาเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เชิดหน้าชูหน้าชูตาให้กับคนจังหวัดอุบล
ครับ ครับฮะ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณพี่กิจกรนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวความเคลื่อนไหวความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สวพ.อุบลช่วยประชาชน